โอเคครับวันนี้ผมก็จะพาน้องอิ่มนะครับมา คีบตุ๊กตานะครับเดี๋ยวเราจะเดิมพันกันกี่บาทดี
5,000
5,000ใครคีบได้ตังค์5,000นะครับ
ใช่
โอเคเดี๋ยวเราให้ใครเปิดก่อนตอนนี้ผมแลกมา100นะ3มันมี5อันหนึ่ง4อันหนึ่งเดี๋ยวดิม4เองดิมต่อให้ตาหนึ่งเลย
จริงว่า
จริงโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูอิ่มกันก่อนเลยดีกว่ามาตาแรก
มันหยอดยังไงอ่ะ
หยอดตรงเนี้ย
ให้มันตก
เฮ้ย2 เหรียญนี่หว่า2เหรียญไปเลย
ทำไมมันไม่ไปอ่ะอีกหยอดไป2 เหรียญอ่ะ
นี่ก่อน มันจะหมุนก่อนเนี่ยมันจะรีก่อน
เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้ติด ไม่ขามันน่ะ
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
มาตาดีตาดี โตของจริง
โชว์อะไร
มันต้องมีคาถาด้วยนะครับนมัสการ เดี๋ยวโชว์ของจริงเดี๋ยวโชว์ของจริงดูนะครับดูไว้นะ อ้าว ยังไม่ได้เหรอ
สวัสดีรอบ ได้ไหม
ดูครับโอ้อันนี้ผมอ่อนให้ผมอ่อนให้ไปอยู่
เอาตู้นี้ได้ไหมอ่ะ เอาตู้นี้ได้ไหม
ฮะ
เอาตู้นี้ได้ไหม
ได้ เฮ้ย โอ้เรียกว่าได้
มันโกงอีกไม่เกี่ยว
โกงเนี่ยไม่โกงดูของจริง รอบนี้เอาจริงนะครับผมแบบไม่ติดเล่นละ
กดก่อน
ไม่น่าได้วะ
7 6 5
ไม่ได้แล้วแหละเกี่ยวไปขึ้นเรียบร้อยจบ
อิ่มเลยเหรียญเดียวอ่ะ
เหรียญเดียวเอาไปเล่นอะไรได้
เหรียญเดียวทำอะไรได้บ้างอ่ะ
ชุดบาสได้ปะ
เฮ้ยก็แพ้ดิ
โอเค เออนะเดี๋ยวเราลองไปตัดไปตรงชุดบาส ไป
มันจะลงไปเนี่ยตรงนั้นฝั่งของเขาลงกันเต็มเลยอ่ะ
ฝั่งนู้นก็นักว้าเนี่ย
ทีมก็นักบาส
เฮ้ยหวานดิ โอเคออกระวังไหม ฝั่งนู้นนะ เอ้ย เอางี้อิ่มรู้แล้วนี่รู้เนี่ยมา โอ้โห โอ้โห ฝั่งนู้นมาไป70แล้ว เอ้าแพ้แล้วเหรอ เอ้า
แพ้ นะคะนะคะ
แพ้แล้ว ฮะ
ไม่ใช่เพราะอิ่มพอดี
โอ้อิ่มอ่ะ
ไม่
โอ้ดูฝั่งนู้นครับ โอ้โห เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
ใช่ใช่ตอนไหน
ตอนนี้ผมเหลือเหรียญเดียวนะเดี๋ยวเรามาเล่นอันนี้เขาเรียกว่าอะไรวะ มาเดี๋ยวโชว์ 5,000นะจ๊ะ
เดี๋ยวแพ้นะ
เอางี้เปล่าถ้าอิ่มอ่ะ ถ้าอิ่มแพ้ดีไหมถือว่าเป็นแฟนดี
เอาดิ
มาเดี๋ยวผมโชว์เลยครับพร้อมนะ มา ได้หรอ ยังไง เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เดี๋ยวทำไมมันไม่ลงวะ
อันนี้คือผมต่อให้ก่อนเลยนะเนี่ย1-0ครับ1-0ก่อนเข้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไงยังไง เฮ้ย เฮ้ย ไม่ได้แอบแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เข้า โอ้ หนึ่งเข้าอ่ะ โอ้ของจริง
อะไร
วันให้วันให้ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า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  ธรรมดาครับ3-2ครับผมตอนนี้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เอาอ่ะสามเท่าอ่ะ เฮ้ย อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง เฮ้ย ว้า เหลือเวลาอีก2 นาทีมั้งไม่รู้กัน
อุ้ย ขี้โกงอ่ะ เฮ้ยทำไมมันเหรียญหาย
เดี๋ยว ชนะครับมาดูนี่มาดูนี่
เดี๋ยว
5-3ครับ เรียบร้อย
อะไร เดี๋ยว ทำไมหมดเวลาเร็วขนาดนั้น
สนุก ที่บอกไว้ โอ้โห FC มาครับถ่ายเลยครับถ่ายออกคลิปเลยนะถ่าย เดี๋ยวกล้องก่อน ครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะผมฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตาม อิ่มเอมด้วยนะครับ
อะไร
ฝากติดตามอิ่มเอมที่ช่อง YouTube อะไรนะ
E
อิ่มเอมอ่ะ
U A
เดี๋ยวไปตึงเม้นให้นะครับแล้วก็ถ้ายอดวิว เกิน1 ล้านวิวนะครับ EP หน้ามีต่อแน่นอนแล้วก็ขอไลค์ 20,000 ไลค์จัดไปช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับ